สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้พี่นิดพาเพื่อนๆมาดูไม้มงคลสามชนิดที่ทุกบ้านควรปลูกนะคะก็เป็นไม้มงคลที่มีความเชื่อในเรื่องของเรียกโชคลาภเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองค้าขายเจริญรุ่งเรืองเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมไปดูเลยค่ะ ก็ชนิดแรกเป็นต้นกวักมรกตเป็นต้นไม้ยอดฮิตยอดนิยมขอความโชคดีขอทรัพย์ขอเลขขอหวยนะคะผู้ที่ชื่นชอบในเรื่องของตัวเลขต้นกวักมรกตเหมาะมากนะคะอันนี้ก็จะตั้งหน้าบ้านหน้าร้านค้า นะคะก็ขยายพันธุ์ด้วยการปักกิ่ง ปักชำใบแยกหน่อแยกกอนะคะสามารถนำใบนำกิ่งก้านไปปักในน้ำก็สามารถเกิดรากได้ตัวนี้ชอบแสงแดดรำไรดินร่วนไม่อมน้ำตัวนี้ชอบน้ำน้อยอยู่ในที่มืดๆได้นะคะแสงแดดไม่ต้องเยอะ ปุ๋ยที่ใช้จะเป็นปุ๋ยออสโมโคสหรือจะเป็นชีวภาพหรือจะเป็นปุ๋ยคอกก็ได้เลยใส่เดือนละครั้งนะคะตัวนี้กวักมรกตก็ ถ้าให้ปุ๋ยเดือนละครั้งเขาก็จะมีความงดงามใบเขียวใบมันใบงามนะคะ และชนิดที่สองก็คือว่านมงคลนะคะว่านอภิมหามงคลก็คือว่านเศรษฐีก้านทองนั่นเองนะคะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมแถมยังช่วยเรียกโชคลาภเงินทองมาให้กับผู้ปลูกได้ด้วยนะคะอันนี้ก็ ห้างร้านทั่วๆไป ผู้ที่ทำการค้าการขายนะคะก็ให้ตั้งเอาไว้ที่หน้าร้านหน้าห้างร้านทำกิจการก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะก็จะมีผู้เข้ามาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสายหากปลูกต้นนี้เอาไว้นะคะก็จริงๆแล้วควรจะปลูกเอาไว้ทุกบ้านนะคะสำหรับเศรษฐีก้านทองว่านดีของไทยนะคะ วิธีดูแลเศรษฐีก้านทองนะคะก็จะชอบดินร่วนปนทรายชอบแสงแดดครึ่งวันเช้านะคะน้ำก็จะชอบปานกลางขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดนะคะเพาะเมล็ดในเมล็ดก็จะมีเม็ดเล็กๆนะคะเหมือนเม็ดงาตัวนี้เราสามารถนำไปเพาะได้นะคะสำหรับเศรษฐีก้านทอง ต่อมาชนิดที่สามคือว่านเศรษฐีรวยไม่เลิกตัวนี้ก็เป็นที่รู้จักของหลายๆท่านนะคะก็เป็นที่นิยมอีกหนึ่งชนิดเป็นไม้มงคลว่านมงคลช่วยเสริมโชคลาภโดยมีความเชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมความรวยโชคลาภเรียกเงินทองรวมถึงกิจการงานต่างๆนะคะการค้าการขายก็จะร่ำรวยมั่งคั่งมากขึ้นนะคะนิยมปลูกประดับในกระถางตั้งประดับไว้หน้าบ้านหรือในอาคารต่างๆในห้องทำงาน ก็เหมาะนะคะ ตัวนี้สำหรับพ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจโดยทั่วๆไปหรือผู้คนทั่วๆไปก็สนใจและนิยมปลูกกันมากเลยนะคะ เพราะว่าว่านนี้มีชื่อที่ดีนะคะ ฟังชื่อก็รวยไม่เลิกนะคะ ไม่เลิกรวยตัวนี้ฟังดูชื่อก็น่าปลูกแล้วนะคะ สำหรับต้นรวยไม่เลิก การดูแลว่านรวยไม่เลิกนะคะ เขาจะชอบแสงแดดรำไรตัวนี้หากนำไปไว้ในบ้านในอาคารบ้านเรือนนะคะ กรณีตั้งเอาไว้ในอาคาร ก็ควรตั้งเอาไว้ใกล้กับบริเวณที่มีแสงแดดส่องถึง อาจจะเป็นริมขอบหน้าต่าง บริเวณลานโล่ง บริเวณใกล้กับกระจกนะคะ ก็ถ้าเอาไว้ในบ้าน ก็ให้น้ำสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็เพียงพอนะคะ สำหรับต้นรวยไม่เลิกเอาละค่ะ วันนี้คลิปนี้ก็เป็น สาม ชนิดต้นไม้มงคลที่มีความเชื่อว่าปลูกแล้วช่วยเรียกทรัพย์นะคะ มีความเชื่อสืบต่อกันมา สาม ชนิดไม้มงคลนี้ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความสุขทางใจเฉพาะบุคคลนะคะ ต้นไม้ก็ให้ประโยชน์เราเยอะที่สำคัญต้องขยันทำงานยึดมั่นความดีมีอาชีพที่สุจริตก็จะนำพาชีวิตไปสู่ความสุขสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยได้นะคะสำหรับไม้ในเซตนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการได้ปลูกเลี้ยงต้นไม้มงคลนะคะ ก็คงจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นแบบไหนชนิดไหนนั้นก็รอติดตามนะคะ นานาพันไม้บายนิตยาก็จะนำสาระน่ารู้ทั้งความเชื่อมาตั้งแต่โบราณมาให้เพื่อนๆได้ความรู้รับชมกันอย่างต่อเนื่องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะไปก่อนแล้วค่ะ